สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเพลิงศพ นายอุดมพร คชหิรัญ หรือนาถภูวนัย เวลา 17:38 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมัชฌันติการาม เขตบางซื่อ ในการพระราชทานเพลิงศพ นายอุดมพร คชหิรัญ ถึงแก่อนิจกรรมด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 สิริอายุ 79 ปี นายอุดมพร คชหิรัญ เกิดวันที่ 2 มิถุนายน 2489 เป็นบุตรของพันตำรวจเอกพิเศษสิริ กับนางพันพิมพ์ คชหิรัญ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีทางรัฐศาสตร์ จากประเทศฟิลิปปินส์ และระดับปริญญาโททางรัฐศาสตร์จากสหรัฐอเมริกา ในปี 2514 ได้ทดลองปฏิบัติราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอตรี อำเภอยานนาวา จังหวัดพระนคร และมีความเจริญก้าวหน้าเรื่อยมา จนในปี 2547 ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ด้านงานการแสดงรู้จักกันในชื่อนาถภูวนัย ได้แสดงเป็นพระเอกครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องแม่สีไพรคู่กับเพชรราชาวราช จนมีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งยังได้แสดงความสามารถในภาพยนตร์เรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณ จนได้รับรางวัลพระราชทานสุรัตสวดี นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประจำปี 2516 และรับบทเป็นโกโบริคนแรกในฉบับภาพยนตร์เรื่องคู่กรรม ผลงานภาพยนตร์ยังมีอีกเป็นจำนวนมากอาทิ หมัดสังหาร น้ำเซาะทราย คุณครูที่รัก โรงแรมผี เหมือนฝัน ชุมแพ สันติวีนา และเขี้ยวเสือเล็บสิง ด้านครอบครัวสมรสกับนางนิตยาโคธิรัน มีบุตรธิดา 4 คน หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ร่วมบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 10 นาฬิกาที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง หน่วยงานที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้แก่มหาเถระสมาคมและคณะสงฆ์กับศาลเยาวชนและครอบครัวกลางโดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานมหาเถระสมาคมทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระสงฆ์จากวัดต่างๆสวดพระพุทธมนต์และรับถวายฉันเพลได้แก่วัดไตรมิตรวิทยารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดเทพศิรินทราวาสวัดประยุรวงศาวาสวัดปากน้ำวัดโสมนัสวิหารวัดบพิตรพิมุขวัดสะเกตวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามสวดพระพุทธมนต์ และมีพระสวดมาติกาสดับปกรณ์จากวัดอาวุธวิกสิตารามวัดราชผาติการามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดปทุมวนารามวัดไตรมิตรวิทยาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดปทุมวนารามวัดปทุมคงคาวัดอรุณราชวรารามและวัดพระศรีมหาธาตุ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระราชศรัทธาในพระบวรพระพุทธศาสนาทรงศึกษาธรรมะโดยการสนทนาธรรมกับพระเถระผู้ใหญ่ทรงสดับพระธรรมเทศนาพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการบูรณะศาสนสถานทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินและทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาพุทธอยู่เป็นนิจ เวลา 14:30 น.ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบรมศพ โดยมีพระสงฆ์สวดมาติกาสดับปกรณ์จากวัดมกุฏกษัตริยารามวัดสว่างวารีจังหวัดมหาสารคามวัดพุทธมงคลจังหวัดมหาสารคามวัดราชสามัคคีจังหวัดชลบุรีวัดปัจฉิมทัศน์จังหวัดมหาสารคามวัดมหาชัยจังหวัดมหาสารคามวัดนาจอมเทียมจังหวัดชลบุรีวัดเทพประสาทจังหวัดชลบุรีและวัดสันติธาราวาสจังหวัดชลบุรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแบบอย่างด้านการออมและพระราชทานแนวพระราชดำริเกี่ยวกับการออมและความพอเพียงแก่พสกนิกรอาทิสร้างรายได้จากการพึ่งพาตนเองทรงสอนให้ทำเองก่อนซื้อและบริหารทรัพยากรอย่างคุ้มค่าเพื่อสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนทรงจัดตั้งธนาคารอาหารฟู้ดแบงค์เพื่อเป็นแหล่งสำรองอาหารชุมชนเน้นเกษตรอินทรีย์และการอนุรักษ์ป่าเพื่อลดค่าครองชีพและสร้างรายได้จากผลผลิตส่วนเกิน ทรงจัดตั้งธนาคารข้าวไรซ์แบงค์ในโครงการฟาร์มตัวอย่างและโครงการอื่นๆเพื่อให้ราษฎรมีข้าวไว้บริโภคและใช้เป็นทุนหมุนเวียนในยามจำเป็น เวลา 17 นาฬิการาชสกุลวังหลัง ปาลกวงศ์และเสนีวงศ์ราชสกุลมาลากุลและราชสกุลพนมวันได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพ มีพระสงฆ์10 รูปจากวัดสัมพันธวงศารามวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมวัดทองนพคุณวัดอรุณราชวรารามวัดบุญยประดิษฐ์วัดปรมัยยิกาวาสจังหวัดนนทบุรีวัดทองธรรมชาติวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมวัดมหันพารามและวัดตาลเตี้ยจังหวัดราชบุรีสวดมาติกาและสดับปกรณ์ และเวลา 19 นาฬิกากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพมีพระพิธีธรรมจากวัดสะเกษ4 รูปและวัดปิตุราธิราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทรา4 รูปสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ และวันนี้มีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพสกนิกรอาทิทรงจัดตั้งมูลนิธิสายใจไทยเพื่อช่วยเหลือทหารและอาสาสมัครที่บาดเจ็บจากการป้องกันประเทศรวมทั้งพระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์แก่ราษฎรในพื้นที่ยากจนพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาให้ได้ศึกษาขั้นสูงสุดตามความสามารถพระราชทานแนวพระราชดำริชุดไทยพระราชนิยม8 แบบเพื่อเป็นชุดแต่งกายประจำชาติที่สง่างามทำให้คนไทยเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาขอความร่วมมือโปรดแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์นักเรียนนักศึกษาสวมเครื่องแต่งกายแบบเป็นระเบียบ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะดิฉันวชนกสังคเวชสวัสดีค่ะ
ขอบ